เฟรเซอร์ พร็อพเพอร์ตี้ ประเทศไทย ชวนคนรุ่นใหม่ร่วมโชว์ศักยภาพทางดนตรี สร้างประสบการณ์ที่ดีครั้งหนึ่งในชีวิตกับการประกวดวงดนตรีโครงการ Frasers Property Present We Play Together ร้องด้วยกันเล่นด้วยกัน อบอุ่นไปด้วยกัน เปิดโอกาสให้น้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และระดับมหาวิทยาลัย โชว์ความสามารถกับโจทย์เพลงอบอุ่น ชิงทุนการศึกษารวมมูลค่ากว่า สี่แสน บาท และโอกาสในการร่วมประสบการณ์ พัฒนาทักษะกับศิลปินชั้นนำของเมืองไทย โดยเปิดรับสมัครแล้ววันนี้ถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ครับผมครับอ๋อก็วันนี้นะครับเราเราขอแถลงข่าวนะครับ งาน Frasers Property Present We Play Together ร้องด้วยกันเล่นด้วยกันอบอุ่นไปด้วยกันนะครับ ก็เป็นแคมเปญสำหรับการจัดประกวดการแข่งขันวงดนตรีนะครับ ร้องเพลงอบอุ่น แล้วก็ทำเพลงมานะครับเข้ามาประกวดกับเรานะครับ ก็เพื่อ Frasers Property นะครับพยายามที่จะสร้างสรรค์พื้นที่นะครับให้ประสบการณ์ชีวิตที่ดีคงอยู่สำหรับลูกค้าทุกคนที่เข้ามาอยู่ร่วมอาศัยกับเราครับนั้นเราพยายามที่จะเสนอให้กับคนรุ่นใหม่นะครับได้รู้จัก Frasers Property ของเรามากขึ้นนะครับ โดยการที่เราต้องการให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีนะครับ โลกที่ดีนะครับ เริ่มต้นด้วยชีวิตที่ดีนะครับ ก็อาศัยกับเรานะครับ Frasers Property ก็ฝากเชิญน้องๆนะครับฟอร์มทีมกันเข้ามานะครับ เข้ามา สมัครแข่งขันวงดนตรีนี้นะครับ ก็เงินรางวัล รวมทั้งหมดเกือบ สี่แสน บาทด้วยกันนะครับ ก็มาช่วยกันเยอะๆครับผม
ตอนนี้เราเราเปิดรับสมัครสองรุ่นนะครับใช่ไหมครับมีทั้งมัธยมตอนปลายแล้วก็อุดมศึกษาผมเชื่อว่า ในยุคนี้ครับเด็กไทยทุกคน มีฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาผมว่าเทียบเท่าต่างชาติได้เลยผมเชื่อว่าเด็กไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับอยากให้ทุกคนมาแสดงฝีมือกันเยอะๆไม่อยากให้เล่นกันอยู่ที่บ้านเล่นกับเพื่อนอยู่ที่บ้านนะครับเรามาแสดงศักยภาพของเราถ้าเราคิดว่าเฮ้ยเรามีฝีมือเราอยากมาเปิดประสบการณ์อย่างน้อย เราได้เจอเพื่อนใหม่ได้เจอเพื่อนใหม่ต่างโรงเรียนต่างหน้าต่างตากันเออได้ ได้พูดคุยกันภาษาดนตรีภาษาดนตรีมันอาจจะ
อ่า
เจอกันยากบางทีถ้าเราอยากเล่นดนตรีให้ให้เก่งๆเราต้องเจอเพื่อนเจอวงเยอะๆเจอเจออ่าแนวแนวคิดไอเดียใหม่ๆจากวงต่างๆบางทีดนตรีมันมีหลากหลายแนวครับมันมีทั้งร็อกป๊อป อาร์ แอนด์ บี T-pop อะไรเงี้ยเรามาเจอกันแล้วพูดคุยกันภาษาดนตรีผมว่าสนุกครับอย่างเงี้ยเราได้ประสบการณ์ตรงจากการเล่นดนตรีของเราครับ
ครับแล้วแล้วก็นอกจากนี้จริงนะครับ เรายังมี mentor ให้ด้วยนะครับสำหรับวงที่ ผ่านการคัดเลือกเข้ามานะครับ ก็จะมี mentor ทั้งหมด สาม ท่านด้วยกันนะครับเนี่ยนะครับมีคุณเอกซีซั่นไฟนะครับ แล้วก็มีคุณคัตโตะลิปตา แล้วก็คุณมีนไททศมิตรนะครับ ก็จะถือเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ ได้รับคอมเมนต์จาก commentator นะครับ เดี๋ยวฝากคุณเอกพูดใหม่ครับผม
เตรียม train น้องๆยังไงบ้างคะ
ก็ต้อง train ให้ถูกใจกรรมการครับ ก็ต้องก็ต้องก็ต้องดูว่าพี่หนึ่งเนี่ยชอบอะไรเขามีเกณฑ์การตัดสินยังไงอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะใช้ประสบการณ์ของเราที่ที่เป็นศิลปินมาก็ถ่ายทอดให้กับน้องๆครับแล้วก็ช่วยดูเรื่องของการ เอ่อผมน่าจะเป็นน่าจะเป็น part ที่เป็นขับร้อง นะครับเป็นเสียงร้องเป็นการเป็นเรียกว่าเป็น voice mentor อะไรเงี้ยเป็นหลักแต่ก็จะดูรวมๆด้วยว่า อย่างที่บอกครับทำยังไงถึงจะจะเอาชนะใจกรรมการได้ครับผม
เยอะมากครับอย่างรายการที่ทำล่าสุดจะเป็นชิงช้าสวรรค์ นี่แปลกใจมากที่เด็กมัธยมมัธยมต้นนะครับ
มัธยมต้นอ๋อ
แต่ฝีไม้ลายมือผมว่าเทียบเท่ากับ มืออาชีพเลย
มืออาชีพ
คือเขามีเวลาฝึกซ้อมในขนาดนี้ถือว่าไม่ไม่ธรรมดาผมเห็นแค่เด็กๆแค่มัธยมต้นผมรู้สึกว่าประหลาดใจแล้วว่าโอ้โหเด็กไทยสมัยนี้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาคือเทียบเท่ามืออาชีพได้เลยถ้าวันหนึ่งเขาสามารถ
ครับ ครับ
เล่นในแบบที่เขาเล่นในวันนี้นะครับแล้วสามารถทำเพลงเองได้แล้วยังเล่นได้อย่างนี้นะโอ้โหมันคือแบบมหัศจรรย์มากคือถ้าเทียบเท่ากับยุคยุคเราเนี่ยเรากว่าจะหาประสบการณ์แต่ละที่ได้เราต้องออกไปเล่นนะครับ
ครับ
กว่าจะมีตำราแต่ละเล่มคือยากมากแต่
ครับ
แต่ยุคนี้มีเปิดโซเชียลดูได้แล้วเราก็เห็นว่าโอ้ใครเป็นยังไงใครเล่นยังไงมันมีการเรียนเยอะแยะมากมายเลย
ครับผมก็ทีมสามารถฟอร์มทีมได้ตั้งแต่สามถึงแปดคนนะครับเราเราแบ่งการรับสมัครเป็นสองรุ่นด้วยกันนะครับก็คือจะเป็นรุ่น High School นะครับก็คือตั้งแต่มัธยมปลายหรือเทียบเท่าขึ้นไปนะครับหรือจะอีกรุ่นหนึ่งนะครับเราเรียกเป็น University Class นะครับก็เป็นตั้งแต่มหาวิทยาลัยแล้วก็อุดมศึกษาเทียบเท่ากันขึ้นไป ทีมจริงๆอย่างที่มีการคุยกันนะครับบางคนมีถามเข้ามาว่าถ้าเกิดมีการผสมข้ามรุ่นกันได้ไหมนะครับก็ถ้าผสมข้ามรุ่นกันเราก็ขออนุญาตนับคนที่มีอายุสูงสุดในรุ่นนะครับว่าเป็นรุ่นนั้นไปนะครับนั้นก็ถ้าอย่างที่คุณหนึ่งจากวันให้ไว้เด็กมัธยมต้นถ้าอยากฟอร์มทีมกันแล้วจะมาแข่งกับเด็กมัธยมปลายก็ก็ได้นะครับจริงๆเราเราเราไม่ได้จำกัดนะครับขอให้สมัครกันเข้ามาเยอะๆครับผมครับผมฮะจริงๆก็ในในคณะกรรมการเองก็มีมีตัว Executive Producer ของค่ายค่ายเพลงด้วยนะครับนั้นถ้าถ้ามีมีฝีมือจริงนะครับก็เดี๋ยวมีโอกาสแน่นอนครับผม
ครับผมสำหรับ We Play Together นะครับไม่ได้มีบ่อยๆที่เราจะมี เวทีการประกวด เป็นพื้นที่ให้น้องๆได้มาแสดงความสามารถกันนะครับไม่ได้มีบ่อยๆครับเพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนนะครับให้น้องๆนะครับทั้งสองรุ่นนะครับรุ่นอุดมศึกษาแล้วก็รุ่นมัธยมปลายนะครับผมเข้ามา อย่าเรียกได้ว่ามาแข่งขันเลยเรียกได้ว่ามาสนุกกันดีกว่าแล้ว
อืม
อ่า
แล้วเราเราได้มาแชร์ประสบการณ์ทางด้านดนตรีกันนะครับเข้ามา สมัครเข้ามาได้นะครับอยากให้มากันเยอะๆนะครับ
เอ่อโหดไหมส่วนส่วนใหญ่ <laughs> ส่วนใหญ่เท่าที่เจอน้องๆเขาจะบอกว่าโหดกันแต่คือเราเราตั้งใจที่อยากจะพัฒนานะครับเด็กๆว่า ที่การเล่นดนตรีเราเรารู้นะน้องๆเล่นอะไรเราเราเรารู้นะว่าเล่นไปถึงไหนเล่นคอร์ดอะไรเล่นคีย์อะไรเราเรารู้หมดแต่แค่เราอยากมาเติมเต็มในส่วนที่น้องอาจจะขาดประสบการณ์ต่างๆเนี่ยที่เราผ่านมาเราอยากบอกว่าแนวเพลงแบบนี้เพลงแบบนี้เติมตรงนั้นสิลูกเติมตรงนี้สิลูกอะไรเงี้ยแล้วมันจะทำให้วงดีขึ้นเราหาเหมือนเราเหมือนมาหาอะไรนะครับประสบการณ์อย่างหนึ่งแล้วก็มาหาแนวทางของวงมาหา ว่าเราต้องการแบบไหนเราชอบเพลงแบบไหนแล้วเพลงแบบนี้สามารถผสมกับเพลงแบบนี้ได้เหรอหาตัวตนให้เจอสิ่งที่สำคัญของการเล่นดนตรีนั่นคือหาตัวตนให้เจอ เราจะมาช่วยหาตรงนั้นด้วยครับ